หัวข้อที่สองนะครับ View นะครับ หัวข้อนี้จะกล่าวถึงหน้าจอของซอฟต์แวร์นะครับว่า แต่ละส่วนนะครับ แต่ละ View เนี่ยเราดูยังไงนะครับ ปรับแต่งยังไงนะครับ เอามาใช้งานอย่างไรนะครับ ด้านซ้ายของซอฟต์แวร์นี้นะครับ เราเรียกว่า Tree นะครับ ลักษณะของมันก็คือจะมีตัว Standard ที่เป็นตัวกลมๆสีเหลืองนะครับ และมีตัว Sample นะครับ ที่เป็นตัวหลากสีเกาะอยู่นะครับ ลักษณะคล้ายๆกิ่งก้านของต้นไม้นะครับ เราเรียกด้านนี้ว่า Tree นะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับ โดยการเลือก Standard หรือ Sample ที่เราต้องการนะครับ และคลิกปุ่มขวาของเมาส์นะครับ ลงมาที่ Property ครับ สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อ ใหม่ได้นะครับผมตั้งชื่อว่า New นะครับ Sample ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้วนะครับ Standard ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกตัว Standard ที่ต้องการ คลิกปุ่มขวาแล้วเลือก Property นะครับ คุณสามารถตั้งชื่อใหม่ได้เหมือนกันนะครับ สามารถทำอะไรได้อีกนะครับ เมื่อเลือกตัว Standard Sample ต้องการนะครับ คลิกขวานะครับ มีคำสั่ง Copy นะครับ ได้นะครับผมเลือก Copy นะครับ เสร็จแล้วผมไปแปะกับตัว Standard Green นะครับ แล้วคลิกปุ่มขวาแล้วก็แปะลงไปนะครับ แตกออกมาอีกที คุณจะเห็นว่ามี ตัว New นะครับ Sample ที่ผมก๊อปไว้มาเกาะกับตัว Standard Green แล้วตอนนี้นะครับ ลบทิ้งได้นะครับ ก็แค่เลือกตัว Sample Standard ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ เลือก Delete นะครับ